สวัสดีครับ วันนี้ก็มางานบุญสังฆทานเพลคือเก่าครับ วันนี้ก็เป็นคิวของวัดบ้านด่านฮังครับ ตำบลพังเคน อำเภอนาตาล จังหวัดอุบลราชธานีเนาะครับ เราก็เข้าไปเนาะครับเนาะ ก็มีร้านค้าร้านขายเนาะครับ เยอะแยะครับ คือกันกับหมอลำเลยเนาะครับเนาะขายของตามหมอลำเลย นี่ก็ของขายเล็กน้อยนะครับ ข้างในก็เป็นร้านขายเสื้อผ้าครับ เสื้อผ้าก็มี เข้ามาข้างในนะครับเนาะ เป็นโรงทานครับแถวนี้ ร้านผัดไทยครับ ร้านแรกครับ โอ้มันกำลังผัดเลยครับ อันนี้ก็เป็นโรงทานด้วยกันได้นี่ครับ นี่ชื่อร้านมันครับ ร้านที่สอง น้ำครับ เย็นๆครับ กันเมื่อยก็มากก็ใส่สักแก้วซะก่อนเนาะครับเนาะ ไปเรื่อยๆครับ ช่วงนี้ยังบ่มีคนมานะครับ คนยังบ่หลายปานใด ร้านส้มตำครับ ร้านตำบักหุ่งนะครับเนาะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในอีกเนาะครับเนาะ เอาเข้าไปอีก ข้างในมีหยังน้อคนก็หลายแถวบาง อันนี้สงสัยสิบ่แม่นโรงทานเนาะครับเนาะ สงสัยสิเป็นขายของเนาะครับ มีกบนำ ส้มตำครับ ใส่ถุงนำก็มีเนาะครับเนาะ ใส่ถุงมาฝากผู้อยู่บ้านครับ ไอ้ร้านนี้ ร้านหยังน้อนะครับนี่ ร้านน้ำบ่เบิดล่ะ ยังแต่ลังเปล่าเนาะครับ สงสัยเป็นจ่ายล่ะโรงทานตัวนี้ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งโรงครัวเนาะครับเนาะ โรงครัวเฮามาเฮาก็เอากับข้าวกับน้ำไปสมทบเพิ่นเนาะครับ ข้างในครับ กับข้าวกับน้ำรวมกันอยู่นี่นะครับ
ทั้งหมดนี่ก็จะเป่าให้เฮากำลังปรับปรุงสถานที่กำลังเริ่มแล้วครับ
นี่ครับ ข้างในครับ ล้นจากข้างนอกเนาะครับเนาะ ข้างในก็เต็มครับ ในศาลาเพิ่น
เอาสร้างอีหลีได้มาอยู่นี่ว่าซั่น
สายบุญเฮาหลายครับคนมา อากาศก็ดีครับ บ่ร้อนบ่หนาว ฝนก็บ่ตกครับ คนเยอะแยะเลยมื้อนี้ อันนี้กาแฟนะครับนี่
ครอบครัวนะครับว่าร่วมเป็นเจ้าภาพร่วมนั่นลำบากมาก ร่วมท่านมาหลายดีครับเป็นเศร้าร่วมท่านเลยอยู่เนาะ
ดูครับข้างนอก โรงทานเนี่ยครับ คือ
มาร่วมทำบุญร่วมท่านกันครับขออนุโมทนาบุญขอบคุณขอบคุณเจ้าภาพร่วมท่านทำไมเด้อ
คือโรงทานครับตัวนั้น เต็นท์นะครับ คนเยอะแยะเลยตัวนั้น
ว่า ว่าทางสะดวก
อันนี้โรงทานหยังน้อโอ้กาแฟครับ
ในการนะ
กาแฟ
นะขออนุโมทนาบุญขอบคุณขอบคุณครับ
โอ้คนแล่นหยังน้อเพิ่นแล่นไปหยังน้อเนาะ
ท่าน สมาธิพระราชทานพระป่านะนอาหารที่มา
เพิ่นแจกเพิ่นทานหยังน้อครับนั่น เพิ่นแจกหยังน้อหั่นน้อ
ขอขอบคุณขอบคุณครับแล้วก็อนุโมทนาบุญ